ดีครับ วันนี้พบกับ TTF Channel นะครับ วันนี้จะพามาดูที่จอดเรือยอชต์นะครับ ของคนในพื้นที่นี้นะครับผม นี่ครับ บรรยากาศสวยมากครับผม น้ำเป็นสีเขียวครับ นี่ครับ เขียวมาก บรรยากาศดีนะครับที่นี่ครับ บรรยากาศสวยมาก ครับ เนี่ยครับ อากาศดีมาก นี่ครับเขากำลังจะเอาเรือมาจอดครับ นี่ครับ บรรยากาศดีนะครับที่นี่ แต่เสียอย่างเดียวนะครับ ร้อนไปหน่อยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 45 องศานะครับที่นี่บรรยากาศในพื้นที่นะครับ นี่ครับ พื้นที่สวยมากครับ นี่ครับ บรรยากาศนี่ครับ ครับผม นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้ร้อนมากครับผม นี่ครับ เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ของที่นี่ แดดจ้ามากครับที่นี่ จ้ามากๆเลย ครับ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปอีก ซีกหนึ่งนะครับ ที่ว่าเป็นทะเลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ อีกฟากหนึ่ง ของทะเลนะครับ เมื่อกี้อีกฟากหนึ่งเป็นอีกฟากหนึ่งของทะเลที่นี่นะครับ จะพาไป อีกที่หนึ่งนะครับผม ครับบรรยากาศ ดีมากครับผม นะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวไปเจอกันที่ทะเลเลยนะครับ ครับ นี่คือข้ามมาอยู่ฟากแล้วนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ สวยมากครับผม ตึกตรงนู้นนะครับ เป็นตึกที่ฟาส8นี่แหละครับ มาถ่าย ภาพยนตร์นะครับ นี่ครับบรรยากาศ อีกรอบนะ บรรยากาศดีครับ แต่เสียแค่ ร้อนไปนิดนึงนะครับผม ทะเลสีสวยมากครับ น้ำเป็นสีเขียวมรกตนะครับ นะครับ มองไกลๆก็จะมี เขาแข่งเจ็ตสกีกันนะครับ แล้วก็จะมีเรือยอชต์จอดนะครับ เรือยอชต์อยู่ตรงนั้นนะครับ บรรยากาศ สวยมากครับผม นี่ครับ บรรยากาศ สวยงามนะครับผม อันนี้ที่เห็นเป็นต้น ที่เกาะกลางถนนนะครับ เป็นต้นอินทผลัมนะครับนี่ครับ สวยมาก เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูรอบๆนะครับ บรรยากาศ ดีนะครับบรรยากาศดีมาก นี่ครับ มีเล่นบานาน่าโบ๊ทด้วยครับผม บรรยากาศสวยงามครับเนี่ย บรรยากาศสวยงามมาก เหมาะสำหรับไอ้นี่นะครับหน้าหนาวครับเดินมาเดินออกกำลังกายครับนี่ ครับ บรรยากาศตึกสูงมากครับ แล้วก็สวยมากครับผม บรรยากาศครับนี่ครับ สวยงามมากครับผม บานาน่าโบ๊ทที่เขาเล่นกันนะครับ ตึกตรงนั้นครับเห็นไหมครับ สวยงามมาก ครับ นี่ครับ พาดูบรรยากาศนะครับผม ครับ เดี๋ยวจะพาดู สวยมากครับผม ครับตรงนั้นจะเห็นเป็นกลมๆนั้นจะเป็น ชิงช้าสวรรค์นะครับ หรือ eye Mailna นะครับ สวยมากครับ บรรยากาศ รถเยอะมากครับผม เดินชมบรรยากาศครับผม นี่ครับ เป็นโรงแรมนะครับเป็นโรงแรมแห่งหนึ่งที่สวยมากครับผมตรงนี้ครับ สวยงามมาก นี่ครับต้นอินทผลัมครับเห็นลูกอินทผลัมไหมครับตรงนั้นครับ เป็น อันนี้กำลังจะสุกแล้วครับเหลืองแล้วครับผม นะครับเขาจะปลูก เยอะเลยนะครับตามเกาะกลางถนนนะครับ อย่าลืมนะครับดูคลิปนี้เสร็จ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอ ลาเพียงเท่านี้แล้วก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะ มาเดินชมบรรยากาศแบบนี้อีกที่ทะเลนะครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ